วันนี้ผมได้มาที่สวนลูกในพลอยู่บ้านภูคำตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นสวนของท่านภูลจิตกรพัฒน์นะครับปัจจุบันท่านเป็น ประธานกลุ่ม เกษตรกรทำสวนภูเงินนะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ได้รับรางวัลดีเด่น ประเภททำสวนเมื่อปี 2557 นะครับ ท่านเป็นแบบอย่างของเกษตรกรก็คือนำที่ดินของท่านเนี่ยเนื้อที่ประมาณ 17 ไร่นะครับมาทำกิจกรรมในแนวของเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นแนวที่พระบาทสมเด็จท่านทรงได้ดำริไว้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้เกียรติได้ อธิบายนะครับความสำเร็จว่ากิจกรรมตรงนี้ทำแล้วเกิดประโยชน์กับครอบครัวหรือคนในชุมชนแบบไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ที่สำคัญในตรงนี้เราเน้นทำเกษตรแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะครับคือเราหลีกเลี่ยงสารเคมี อย่างเช่นเรา มีการ เลี้ยงปลา มีบ่ออะไรพวกนี้
ครับ
เราก็ใช้พืชหรือว่าอะไรที่เรามีเช่นพวก
ครับ
ผลไม้ของเสียของทิ้งเราก็จะโยน
นี่ปลาอะไรนะฮะนี่ปลาอะไร
เป็นปลา
ครับ
กินพืชครับ
อ๋อ
ทีนี้เราให้พวกอาหารธรรมชาติ ไม่เลี้ยงด้วยหัวอาหารสำเร็จนะครับ
อ๋อ
เราให้เป็น
มีตัวใหญ่หลายตัวอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ก็ ถ้าเงียบๆนี่มันจะมาเยอะอยู่ครับนี่กำลังมาแล้ว
อ๋อครับ นี่เลี้ยงมานานแล้วยังครับตรงนี้
เลี้ยงมาหลายปีแล้วล่ะครับแต่เราก็
หลายปีแล้วอ๋อครับครับ
มีตลอดครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดู ในด้านต่อไป มันจะมี หลายๆสิ่งแล้ว
พวกนี้ผักอะไรฮะ
อันนี้พวกผักที่เราทำไว้ให้ได้ กินตลอดปีนะครับอย่างผัก
อ๋อ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยเนาะ
ทาง ผักทางอีสานเขาเรียกผักขะแยงผักขะแยงครับ
ผักขะแยง ครับ
อันนี้เราจะใส่กระถางไว้ให้ได้กินทั้งปี
ทั้งปี
นะครับ อย่างที่นี้เป็นเตาใช้ฟืน นะครับ เป็นเตา
นี่ออกแบบเองเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาแบบเองครับ
ครับ
เป็น
มันใช้ยังไง
เตาที่
ครับ
เราง่ายๆ ใช้ฟืนนะครับใช้พวกเศษไม้เศษอะไรพวกนี้
ครับใช้ฟืน ครับ ลงทุนเยอะไหมฮะว่าจะมาเป็นเตาตรงนี้
ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรามาทดลองโดยการใช้อิฐมวลเบา
อ๋อ
รู้สึกว่ามันจะ
ดีก็ไปซื้อเตาแก๊สเนาะ
ครับ
นะแล้วก็ประหยัดเราใช้ของที่อยู่ในพื้นบ้านเรานำมาเป็นเชื้อฟืน
มัน ครับ ใช่
เนาะนะครับ ก็
เป็น
ถือว่าเป็นแนวพอเพียงนะฮะครับ
พวกเศษไม้ที่เราตัดแต่ง เหลือเราก็เอามาใช้นะครับเป็นการใช้ประโยชน์
ครับครับ ครับหัวคิดดีฮะหัวคิดดี
นอกจากจะ เป็นไผ่ที่เรา ได้ประโยชน์ ไปทำอาหารไปขายได้แล้วไผ่ชื่อเรียกว่า
ครับ
ชื่อของมันกิมซุงไต้หวันที่เขาเรียกทั่วไปนะครับ
อ๋อ มันออกทั้งปีหรือเปล่าครับ
ครับมันออกก่อน
ออกทั้งปี
เพื่อนครับออกนอกฤดู
อ๋อ มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะกว่าจะมี
คือถ้าเราเริ่มปลูกก็ใช้เวลาประมาณ8 เดือนก็เริ่มออกหน่อแล้วนะครับ
ประมาณ 8 ครับ อืม
แล้ว ในระบบตรงนี้เป็น ที่เราทำให้เป็นสถานที่ไว้
ครับ
จัดประชุมจัดอบรมไปในตัวตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นสถานที่ที่ว่าธรรมชาติ
ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันเนาะระหว่าง
นะ ครับใช้ประโยชน์ร่วมกันตรงนี้
คนในชุมชนด้วย
มีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็มาอาศัยพื้นที่ตรงนี้ครับ
ครับ แล้วฝั่งนี้ล่ะฮะนี่คือยังไง
ฝั่งนี้ก็ จะมีพวกปลา มีพวกมะพร้าวนะครับ
ครับ
มะพร้าวพวก
อ๋อก็มีทั้งปีเนาะ
ครับมะพร้าวน้ำหอมพวก
มาหมดไอ้นี่ก็ไอ้นู้นก็ได้ผมก็
ทำปุ๋ยใช้เอง
ครับ
นะครับพวกปุ๋ยหมักพวกนี้นะครับแล้วก็น้ำส้มควันไม้
อ๋อครับครับ อืมครับ ครับก็ ต้องขอบคุณท่านประธานเนาะที่วันนี้ได้ นำพาชมในส่วนของสวนตรงนี้นะครับก็คิดว่ากิจกรรมตรงนี้ก็สามารถจะให้ เกษตรกรทั่วไปนะครับได้เยี่ยมชมหรือว่ามีโอกาสได้นำแนวทางของเราไปปรับปรุงปรับใช้นะครับ ครับ คุณชลิกาถ่ายภาพนะครับ ผมบรมบริสุทธิ์รายงานครับ